สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดียามเสาเนะ้องพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาหาโมงสี่สิบกว่า,วานาทีนะพี่น้องตตเวนกําลังขืนไดดหน่อยเดียวเนาะพี่น้องตตเวนขืนยามสาวงามงามแดดชุสิจ่าเตอพี่น้องเหมือนนี้เหมแืแต่ตเวนขืนเนาะเมือนนี้ว่าสิไปตลาดเนาะพี่น้องมีไหมว่าสิไปตลาดกับหน้องอัน ไปตลาดบ้านข้าแปลงนาะพี่น้องคล้องไปเบืองว่าคล้องเหมือนนี่คนสีมีคล้องคลายลายวะน้องพี่น้องเดี๋ยวถ่าน้องอันเราหลุดออกมาเนาะสิไปตลาดคล้องปเออตลาดบ้านข้าแปลงบัานดีบบ้านตลาดบ้านข้าแปงสิมีมันอาทิตย์นาะพี่น้องสีมีคล้องคลายไลาลายนาะพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันเนาะว่าเมื่อนี้สีมีคล้องคลายลายวะน้องพี่น้องแลวกะมื้อนี้พี่ไม่สิเปลี่ยนชื่อสองย t u b e เลยเนาะพี่น้องมี f อหลายล ฐานคอมเมนต์มากนาะงพี่น้องว่าหายปีใหม่เออเออเห็นดีน้ำปีใหม่นะว่าเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้เนาะปีใหม่ก็เลยสิเปลี่ยนเป็นอ่าปีใหม่สาวเล่าไต้นาะพี่น้องสิได้เปลี่ยนในมือนีเนาะพี่น้องถ้านปีใหม่ลงคลิปนี้ไปปีใหม่น่าสิเปลี่ยนสื่อซองแล้วเนาะพี่น้องเป็นปีใหม่สาวเล่าไต้นาะพี่น้องบรรยากาศยามเช้าวเนาะเดี๋ยวถ่านตรงนั้นเราหลุดออกมาเนาะพี่น้องแล้วเราก็สิได้ขี่รถออกไปกันเลย ลายเนี่ยนะ็อกรถมาฝากลายสวัสดีพี่น้องสวัสดีซีเดอร์วันี้เฮ้ามาตลาดนะ้องสองมาอยู่ที่ตลาดขัามแปลงพียง้อ,อ,อดนะ้ะเนาะตลาดขัามแปลงเนาะพี่น้องถ้าสีมาซื้อของพี่น้องซื้อของมี ปาเนาะพี iesen, ่น้องปาทางสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้องเป็นไก่วันเกิดเพื่พอนนาะไก่วันเกิดเพื่อนเพื่อนการเลยฝากขึ้นมาพี่องฝากขึ้นมาให้ฉลองเนาะให้เลี้ยงวันเกิดเนาะพี่น้องไห่เลี้ยงวันเกิดพี่น้องประมาณเพื่อนฝากมาหันฝากมาให้เขาเลี้ยงวันเกิดสองพันบาทตั้งแ่วันจ่ายขอบมุขขอบใจเพื่อนลายๆเด้อพี่น้องเนาะ แน่น้องพี่น้องไปสื่อฟองเนาะมามันเลี้ยงบ้านเกิดป่าทางสวิสแลนด์เนาะพี่น้องเพราะว่าไก่สีหอดบ้านเกิดป่าเพันธนาะป่าเพันธุเลยอยากให้เอามาเลี้ยงคอบพุ่งเนาะพี่น้องเลี้ยงคอบพต่ป่าเพันก็์ไทยซื้อเค้กซื้อปลาซื้อเอี้ยเนี่ยพี่น้องแม่อยานกไปหาซื้อกันเนาะตอนนี้ท่านก็อยู่ตลาดข้ามแปลงเนาะพี่น้องตลาดข้ามแปลงค่ะฟองขายหลายๆเนาะพี่น้องเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุด ของเมืออเนาะพี่น้องเมืออสนัสมบูรณ์เนาะคนกระไล่เลยเนาะเดี๋ยวเขาอยางไปหล่อตลาดเนาะพี่น้องว่ามือนี้สิอะไรยั่งแน่เนาะพี่น้องไปเดี๋ยวเขาไปกันเลยพนกระไล่เลยเนาะไล่ยเดี๋ยวน้ำใหม่อันนี้ว่าเข้ามาอยากช่วสวยเนี่ยเนาะของกะจะของแบบ เป็นเอยียงนะเป็นตอ่อเป็นยัง,พ,งพ,พี่น้องเป็นกัมีมาขายของป่าพี่น้องอยู่อยู่ตลาดบ้าข้าแปลงมีของป่ you know, you, you, าขายมีแบบอันต่ออันต่อเอ้ยขายว่าจะขายแต่กเป็นว่างวันได้มาทยพิบเฮดี้อันอี๋พูดเด้หลายอะไรหรือเปล่าจะได้หลายไอ้พวนี้สบาย ไปเดี๋ยวเราไปหาสื่อของที่เราสื่อือกันเด่อนะมีโคบอะไรพี <Gym. S 2> น่น้องของมีของขายหลายหลายหลา่เบื้องนันนั้นเบื้องนั้นพี่ไหมไปเบื้องโซนมกแตงไปปไาขจาวขายมกแตงนะคมาขายมกแตงขายข้าวโพดเนาะ คนนะต้นนี่เป็นหมากันนี่เนาะหมากตัวไหหอ้เนาะป้ามีแบบมีลายขนาดพี่เนาะวันนี้เป็นพวกหมากไม้เนาะสนิดหมากไม้ นี่มากแตงมากทั่วดินมากทั่วดินมากกว่ยอียงมีทุกอย่างต้องปีใหม่โซนนี้ กลับขึ้นหกลับขึ้นไปส่วนเก่าฮะบห้จิมไปเบื่อน่งประอยากมีเงินได้นลายมาเมาวง่ะ น่วยละหาพันจีบนะเึงขอ,องมักแตงค่ะจัยมักแตงน่วยใหญ่ๆค่ะเนาะน่วยละหาพันจีบกันรนะสิบกว่าบาทเนาะเกือบเกือบสิบบาทเนาะพี่เนาะเอ๊ะเจ็ดเจ็ดบาทถึงว่าสิบกว่าบาทจะนี่ าจะประมาณเจบาทนีหาพันนออยพันยละหาพันใด้อพี่น right uh ้องเงินนะหาพันกประมาณเจบาทคืออยแปมาให้ประมาณสาด้ยนะประมาณบบาทเยงน้องไปสไปไปเมื่อาเรืองยาไยเ่องยาเยี่ยน้องคอยอยงนี้ ไ้าเบ่อปลาแขอนนี้ก็ยังมีครเนาะที่นี่อันต่ออันอันนไม่ โคกซิบโค้ิ้ีนอนยิงยิงเออไมม่่ไอูดอไทั้งหมก็เวดเอาดิเีหดามี่เน่ามจ่ายลอกนในท่าเกิหาบมเน่าอกมันมีเต็งามนงามน่เตกซิเนาะเอมจจสั้นน่ะ้ก็คอใหญ่ดิพ่อิ

เอาเหรอม่ตอไม่ีเงินอยู่บ่เอได้งถ้าสีเอาฮะปีนี่อท่นได้คยกินต่อจัเสื่อน้องน่งเดิบแปดสิบพันแปดสิบพันประมาณไละแปดสิบพัน้า แปัประมาณสองยบาทเนาะอยสองร้อบาทหน่งสี่สแม่หน่งสี่สเงินลบไปย่สิบหรือว่าสีปลายนิดประมาณสองร้อยนิดๆเนาะพหนองสเนาะแ่นาณสองยตันนี้เกบเกือบเกือบหนึ่งรอเอาไปอีก่งไ่้ไุดแป้งอเปา่า่ได้เลยไหน้เป จงหั่งหน่อยได้ขนางไหเขาหั่งหน่อยแล้วพี่น้องสามสิบทันเนาะบะเต๊กนี่รอยบาทแล้วพี่น้องลองลองสูตเต็มได้เงนเดูตัวรูรเ็่ิบลานย Mesec, mesec. Mesec, mesec. Oh, mesec. Mesec. sama จีป่ะแก ไช่อันน้นนี่ไ<ป>อชทุุอย่างี่เนาะที่ตายันแปงมีทุกอย่างเนาะหลากหยังมีเวิร์ มีของโขบเนาะพี่น้องเยอะอยทางบ้านคำแปงเนาะตลาดบ้านคำแปงตลาดบ้านคำแปงสิมีวันพราร์กับวันอาทิตย์เนาะพี่นอ้นองของกินของอยาบของปลาอ นี่อันสุตรปลาสูปลาไปเผาปลาตเอาลายัวเติบแล้คาโล่จังไรเเนาะคลายโล่เจเบดบดทนีวะปลาเอาสามโัวเอาสามโล่ปลาโล่หนึ่งกพกีบเราะพี่น้องแม่เขาเี่ยวาย

ซื้อปลานปเนาะพี่น,น้องไปเห็ดพันปลาพ่อบอกซีโต้ซ้ำโตนะ้สามซีโต้โตีโตเนาะซ้ำโล้ไปนาะพี่น้อยแม่เขาซื้อเอาซ้ำกะบาพอกินเนาะพี่น้องปลา สามโสทายกับไงนี่สามโลสามหรอหรือสามโลหกสามโลสามสามโลสามขีดน้ะพี่น้องเนี๋ยถามไหมค่ะเพื่อนคิดเงินก็นาสเป็นเงินยบทลาแล้ิอเป็นเงินบาทให้อยพ่นฟังนะาพันประมาณส0บาทนี่น้อง สือปลาประมาณถ้าเป็นเงินไทยกับประมาณ200บาทเนาะปลาสี่ตัวเนาะพี่น้องปลานิ 18. คของกินของอยากมีโคกเนาะพี่เนา

เด็กสาวรอดแปดสิบล้านกระบอก ซื้อฮ้าเหล่าหพักตลาดกันใหญ่เด็พี่น้องนอนถึงได้หรอเยี่ยงเยี่ยงโอ้เจอไอ้สุดคนบ้านต่าง l a งเนาะพี่น้องน่ามาขายขายดีอยู่อ่ะขายเสื้อผ้าอู้วมีแต่สุดนอนงามๆพี่น้อง

พี่อกเอากรสอหมากจ้าจมาหาพันธนพี่น้องสองหมากสิบพันธ์สิบหาพันธกับประมณคือเกือบสิบบาทก่พี่น้องโแน่ใจคือกันสองหมากสีพักอคนนอพี่น้องเพื่อไปผ่านป่า ยังผักสลัดเนาะเอ้ยเข้าไปเอาเก็บยผักเรื่อนอะไรผักเรื่อนเท่ากับมีผักอีเลอผิเดย์นี่ถ้าก,กัดสืบไปจะงอยว่าเจอมีคนอยากพันสลัดกับพันอ,อีเดย์บรรเจ็บต่างกันเด้ี๋ยวสลัดคำหนึ่งขอบคุณอันสือเดืนนเ่องนี้ได้เปล่าสือ,อยูฟุใช่

อาหรบาทบางบอกซื้อซื้อข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเอาซีโร่เนาะซีโร่โลล,ละแปดพันประมาณสิบแปดบาทเนาะพี่น้องเพราะว่าพอเดียวนี้ค่าค่าเงินกีบแข็งเลยหาหาพันกีบเท่ากับสิบกว่าบาทเนาะพี่น้องสิบบาทสิบเอ็ดบาทประมาณนี้พออ่อบ่าอ่านอะไอยู่วะเที่ยงมันไม่าดิลุงก็ พายเอาอีกเนาะเอาจังกุ๊บซีโร่ปะนี่อ๋อฟองอ๋อคอยคิดว่าซีโร่ทั้งสิดเยอะข้างคิดด้วยอพิ่ีคิดว่ามันจะเอยโลแปดเนาะพี่น้องแปดพันกาถาเกียร์เป็นเงินไทยกับประมาณสิบแปดบาทน้องพี่น้องแปดพันกีบเท่ากับประมาณสิบแปดบาทเด่เงินในช่วงนี้เนาะ โลละสิบแปดบาทเนาะขออนมจีพักเกษเพิ่งกะเอามาขายนะ้เาเดี๋ยวเยงมาหนม่ีอไก่เป็นว้าวมต้องเอาไก่ที่มันตายแล้วขายเดี๋ยวมาจากักมาจัดเล่น,น,นอยะเออขายแล้ว โอ้ oh, oh, ต่อย่วนแล้วขายเลยโอ้มีมักบินใหมต่อข้างแหนก็ขายเลยต่อข้างแหนลก็ขายเลยเนาะไหวน้องสองแบบว่ามจงมานี เนาะวยแนกับเบิดผันมาแต่สาวๆฮะคล้องป่าสีไล่ๆเนาะพี่น้องไปขเ่เิเนมาช่วยนีเป้นบทท่านลองหยอกเบิดก่อนมัดเน้าหรือบที่สิ์บอมักหน้าเอาอยู่บอ บ้าก็ะเอาปะไม่จะเอาใกล้กล้เป็นโตขนาด เดียวเป็นไตอกตัวเดียวตัวเดียวน่าละีตัวเี่ยงตัวเดียวปเออเนีตัวเดียวลูกหาตัวหาบาวก็คายบองานถุงใกลยังสัตวตัวนี้ไก่ตอกูนี่ดีวเขาบอกสีคขั้วกินบัดนี้คือดีผู้เนเห็ดเฟิร์สกินกับน้อปลาอ้นเห็ดแนวอื่นกินตัวเดียวม่หยาบมาเยังเออ กบเอาเอาตัวนี้ืไก่ละนี่จไละไม่ใ็ิหาโตก็อาจะเอามาปรทานนานโอ้ย่างในผู้เดียวเอาซโตหาโต้ไก่พันธทงก่าไก่ละแม่แม่คือไก่ละได้เคียดู้หาซิฟนพี่น้อร่อยก็บาดไก่ต๊อขอบเคยเห็นจ้าคือเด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 ดูว่าเินโอ้ยงดูโตจากไหนเป็นหกสิ ส่ไงไปซื้อนเขาบอกไก่ตัอกนี่าบอกบองเอาไปกินมันไล่แสบแฉลบขั้นบ้าบอข้นลบขาเแม่กระเสียโอ๊อบอกกากับุ๊กอแมสิกาเสียบเอาไปหนี่งนะหน่ว่าหยอดเหยียบบนหนังอ่บอกเปตัวแสบล่อกูห้ยาบปกติไก่นีกับกับไก่หล่าตัวใดมันมันคือกันบอกกับไก่หลาไม่ได้แสบหนูเออคือไก่หลานั่นเป็นไก่ป่าเย มันาขๆไก่ป่า่รอมันอยู่นอไก่ป่าได้ไก่ตอกไก่อะไนี่ก็ะแบบไก่คัวไก่แยงนิบ่ได้สูบพี่เลยซิบได้บ่าซิบเนาะไปไเบดซไก่โกมเงี้เยกูบอกว่าเสียมึงกินลองลองถงแล้คันแฉะแบบมหาไม่เงียพันรอคันแฉะเดียวสิมาซูอีก2โตพี่นาสองโตนะพี่เนาะโตละหาซิบโตลอยก็บาท้าสโตกะ บ้านเกือบสามรอยสามร้อย่ไปขับใจด้วยสิาสิบบาทบบยังงามยนี่ไปซสื่ออี่ังตอื่อยังได้ได้ข้าปุ้นได้ไก่ไดปลาไดบักพีกเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักหน่อยแหละก็เมื่อสื้อเค้กเนาะเอไปสิทงหน้าไปหน้าใครจะเลหน้าไป้หาพันธ์มีทุ่นองเอาไปลบ โลดจังไดล่ะโลพสบเอาบ่เอาโล่หนึ่งเลยเลยกัไเโลล่ะโลหนึหนสิบพันน้องพี่ส <c oughs> ิบพันกัประมาณส่าวกว่าบาทสาวกวากว่าเนาะแล้วทาชงผิดีซบทยเ่คันินโดน ตอนนี้กระสือ,อ,อสื่อคล้องเดียบร้อยนะพี่น้องคอนก็เริ่มเบิร์ตแล่แต่พี่น้องนี่มานั่งอยู่มานั่งอยู่หนาหลาน,นเนาะแม่น้องอันค้ายลูกศิษยเนาะพี่น้องเ<ม>ออคนเบิร์ตเ,เลยแหละพี่น้องเริ่มเก็บหลานแต่แต่บางคนมันก็เริ่มสิได้กลับบานะ้าทเนาะสบายดีพี่น้องกับป๋าเด๋มทายเมียคล้ายลูกชิษยโดนเนี่ยพี่น้องเอ้ยปดมายคล้ายดีอยู่บ้างไ้มนี่กับพ่อได้คล้ายอยู่พ่อได้คล้ายอยู่เนาะพี่น้องคล้ายลูกชิษย เจมี่ของงั้นมาขายครูีครูฉีดมันมันจะมีซองซองถืออนาคิดหนึ่งตลาดตลาดไหนคำแพงพฤหัสกับวันอาทิตย์พฤหัสกับวันอาทิตย์เนาะมาแลงเขาก็มีตลาดอีกตลาดที่นี่เห็นเป็นตลาดขายอาหารป่ากระไรหลายเนาะพี่น้องคันถ้ามาท่านแต่สาวห่ะมีของป่าอย่างไรนี่ของที่เขาซื้อเมื่อเนาะพี่น้อง เพื่อสิไปสล้อเอ้ยไปเพื่อสิไปเลี้ยงเนาะป่าเพิ่นเลี้ยงแมนเพื่อสิป่าเพิ่นเลี้ยงป่าท่าเผื่อเนาะสลีสเลนพี่น้องเอ้ยกะขอบมุ้งขอบใจเพิ่นอีกเชนนึงเนาะที่เพิ่นเลี้ยงพวกเ้าพี่น้องเอ้ยแล้วก็มียังนไงอันมีพักเนาะมีพักหอมปนสลัดแล้วก็ไก่พี่น้องแล้วก็ปลาแล้วก็ปลาแล้วก็ถั่วแล้วก็พริกแล้วก็ข็อปปุ้น พยังสิเมื่อแบดสืบเค้กอยู่นะอันเนาะเค้กเพื่อไปไห้น้องโอนกับน้องนิ้วเป่าเนาะพี่น้องเด็กน้อยเป่าจอนเด็กน้อยเป่าแล้วกะไอ้ซดเราผักสือปลาเมื่อไห้เมียเราสือปลาก็ผักอย่างวันผักมากใหม่น้ำเนาะหมากใม่เมื่อเดี๋ยวห้องบัดเมื่อห้ากะอันนี้เอาไปเอาไปไห้แล้วคนอยู่ในบ้านฝากคล้องเมื่อนำเนาะพี่น้องปัดเนาะเดี๋ยวเ้าเตรียมเมื่อกันเลยอัานขบุนอยู่ในนะอยู่ในรถซาเลง คือเมื่อเบิดอยู่บ่เบิด์ตอยู่ดอกนอ้องเบิร์ตไปเยอะหัดชิมเมื่อกันเด้๋พี่น้องมาแบ่สื่อเคก้กเนาะพี่น้องก่อนชิมเมื่อป่ะเคก้ก ยู่บอนนี่ก็เป็นอยู่บ้านอันนี้ทางเขาเซละบำมนะพี่น้องทางเขาบ้านเซละบำมแต่สายบัวลายดอกดีเค้กก่อนหนึ่งหกสิบปอนด์เค็พี่น้องเค็กก่อนละหกพันจีบเนาะเกือบเกือบประมาณลอยไปเนาะลอยกว่าเกือบสองลอยเนาะ บดสองอกับแปดเป็นที่หกกับประมาณออลอยปลายลอยปลายลอยปลายน้อพี่น้องไปไพี่น้องเลยของเต็มรถของเต็มรถน้อจะสือทเมืเอ่อับหน้อพี่น้องไม่เยชุดท้าุดท้ามองลายผมพี่มเว่ามันลายนะปเด้อพี่น้องของเทวาซื้อมาเบิดจักเบิ้เงินท่ายนอนเนาะเด บิร์ดเงินประมาณเดี๋ยวน้องอันฉีได้ให้เบิร์นระหว่าเบิรดเท่าไรเนาะเงินเจ็ดแสนเดือกเงินหะเดือกเงินสองแสนเดือกเงินสองแสนพี่น่องเบิรดไปหาแสนเนาะสี่เบิรดประมาณหาแสนเนาะพี่น้องหรือว่าหาแสนกับเป็นเงินประมาณพันกว่าเนาะพันกว่าเนาะพี่น้องแต่ว่าแม่อันนี้ป้าป้าเพิ่นหาเงินมาสองพันที่เลือกเอาไปไปซื้อน้ำเนาะแม่ป้าเราให้น้องอันมา งบปัจจุบันามาซื้อในพี่น้องมาเดียงสรองนี่แหละมาเดียงมนเกิดียงวันเกิดเพิ่นนี่แหละเพิ่นให้มาสองพันบาทสองพันบาทเพียนแต่นี่เราซื้อไปเบิดประมาณพันกว่าบาทเนาะไปเดียงไปซื้อน้ำซื้อยังนี่แหละพี่น้องแล้วก็รเสร็จจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งคลิปอันนี้ในสองอันเด้อพี่น้องเนาะแมนพี่น้องเดียวถ้าเบิ่งคลิปกินเดียงในสองหนังอันเด้อพี่น้องแมน หรือว่ายานเอฟจีขนหาร์สองโบเฮนกับไฮพีใหม่ขึ้นไฮเนาะขึ้นเป็นอยู่ดอกว่าจะไปเมนในไต่ไต่คลิปนี้โอ้เปเมนในเออหลังนั้นจิไปเมนในไต่คลิปปีใหม่เด้อพี่น้องไฮพีใหม่ฟั๊บหมดไจะไปชมตอนในช่องนะน้องดีคอนวันเว้ยนี่กระดุกระดิ่งส่งอ่ะนี่ลายดีเด้อพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงซสานี้น้องกับขอบคุณขอบใจเนาะขอบติดตามรับชมสองปีใหม่พี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหนะ้าบ๊ายบาย